สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้ได้เวลามาสนุกกับวิชาภาษาไทยกับครูเมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารู้จัก แม่กกในภาษาไทยนะคะ ก็จะมีเสียงกอเป็นตัวสะกด ซึ่งอักษรที่ออกเสียงกอเป็นตัวสะกดเนี่ยมีหลายตัว เช่น มีกอไก่ มีขอไข่ คอควาย คอระฆัง กอรอ แล้วก็คอรอค่ะ ที่ออกเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นการยกตัวอย่างคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกดและออกเสียงกอนะคะ เช่นคำว่าปาก ปออากอปาก คำว่าโยกเยก คำว่าซิกแซก คำว่า บวก คำว่าหมวก คำว่าหมอก หอมออกอหมอก ชื่อเหมือนใครในห้องครูเมย์หรือเปล่า คำพวกนี้จะมีกอไก่เป็นตัวสะกดและออกเสียงกอ เด็กๆจะเห็นได้ว่า มันชัดเจนนะคะ คือมีตัวกอไก่เป็นตัวสะกด แล้วก็ออกเสียงกอค่ะ ต่อมาเป็นยกตัวอย่างคำที่มีขอไข่เป็นตัวสะกด แต่อย่างที่บอกนะคะ ถึงมีขอไข่เป็นตัวสะกดแต่ออกเสียงเป็นกอไก่ เหมือนกอไก่นั่นเอง เช่นคำว่า เลข ลอเอ แล้วก็มีขอไข่เป็นตัวสะกดแต่ออกเสียงเหมือนกอไก่ ก็คือคำว่าเลขค่ะ คำว่าประมุข คำว่า คำว่าความสุข และก็คำว่าสุนัข คำพวกนี้นะคะจะมีตัวสะกดเป็นขอไข่ทั้งหมด แต่เวลาออกเสียงจะเสียงเหมือนกอไก่นั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นยกตัวอย่างคำที่มีคอควายเป็นตัวสะกดนะคะ คอควายที่มีตัวสะกดแต่ออกเสียงเหมือนตัวกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่านาค นาคเคยได้ยินไหมเอ่ย กระซิบถามแม่ข้างๆได้ว่านาคคืออะไรนะ คำว่าบริจาค คำว่าประโยค คำว่าโรค คำว่ายุค เป็นต้นนั่นเองค่ะ เด็กๆจะสังเกตว่าคำพวกนี้ออกเสียงด้วยตัวสะกดกอไก่ แต่เขียนด้วยตัวคอควายเป็นตัวสะกดนะคะ ต่อมาเป็นคำที่มีตัวคอระฆังเป็นตัวสะกด ซึ่งมีอยู่คำเดียวจำง่ายๆก็คือคำว่าเมฆ เช่นคำว่าก้อนเมฆค่ะ สะกดด้วยตัวคอระฆังแต่ออกเสียงตัวสะกดเหมือนกอไก่ค่ะ ต่อมาเป็นคำที่มีกรอเป็นตัวสะกดนะคะ มีคำเดียวจำง่ายๆเหมือนคำว่าเมฆเลยค่ะ คำว่าจากจออะใช้กรอเป็นตัวสะกดแต่ออกเสียงเหมือนกอไก่ และตัวอย่างอันสุดท้ายนะคะก็คือคอรอเป็นตัวสะกด คำที่มีคอรอเป็นตัวสะกดก็ยกตัวอย่างเช่นคำว่าสมัคร มีคำเดียวจำง่ายๆเลย คำว่าสมัครมีคอรอเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงเหมือนตัวกอไก่เป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ เด็กๆก็เริ่มจะรู้จักแล้วนะคะว่าคำไหนบ้างที่อยู่ในมาตราแม่กก บอกไปแล้วว่าแม่กกเนี่ยออกเสียงมีเสียงตัวอะไรเป็นตัวสะกดนะคะ เสียงตัวกอไก่เป็นตัวสะกด ซึ่งมีอักษรหลายตัวที่ออกเสียงเป็นเสียงกอไก่ เช่นมีขอไข่ คอควาย คอระฆัง กอรอ แล้วก็คอรอนะคะ ซึ่งถ้ามีคำพวกนี้เป็นตัวสะกด หรือมีอักษรพวกนี้เป็นตัวสะกด ให้เด็กๆรู้ไว้เลยว่าอยู่ในมาตราแม่กก กิจกรรมวันนี้ให้ทำอะไรเพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะคะ ให้เด็กๆทุกคนเตรียมกระดาษคนละหนึ่งแผ่น ดินสอหนึ่งแท่ง แล้วก็ยางลบหนึ่งก้อน เพื่อมาเขียนคำที่อยู่ในมาตราแม่กกสิบคำ ซึ่งสิบคำนั้นจะต้องประกอบไปด้วยตัวสะกดที่ครบทุกตัว ที่ครบทุกตัวหมายความว่ายังไง หมายความว่ามันไม่ได้มีแต่กอไก่อย่างเดียว คำในมาตราแม่กก มีขอไข่ ขอควาย คอระฆัง กอรอ และคอรอเป็นตัวสะกด ฉะนั้นในสิบคำของเด็กๆ จะต้องมีตัวสะกด ทั้งหมดที่ได้พูดไปแล้วและที่ได้เรียนไปแล้วนะคะ ฉะนั้นทำเลยค่ะสิบ เกมของเราวันนี้มาแล้ว เกมชื่อว่าคำไหนไม่ใช่แม่กกนะคะ คำไหนไม่ใช่แม่กก คุณเมย์จะมีตัวอย่างคำที่หนึ่งกับคำที่สองให้เด็กๆดูว่าคำไหนไม่ใช่ในแม่กก ก็ช่วยกันตอบด้วยว่าคำไหนไม่ใช่แม่กกกัน ข้อที่หนึ่งนะคะ คำว่ากระต่ายกับคำว่ากระรอก คำไหนที่ไม่ใช่คำในมาตราแม่กก ข้อที่สอง คำว่าเครื่องจักร กับคำว่ารถไฟ คำไหนที่ไม่ได้อยู่ในมาตราแม่กก ติ๊กตัก ข้อที่สาม คำว่าบวกเลขกับคำว่าท่องจำ คำไหนไม่ใช่คำในมาตราแม่กกคะ ข้อที่สี่ คำว่าสมัครกับคำว่าสะอาด คำไหนไม่ใช่คำในมาตราแม่กก ข้อที่ห้า คำว่าก้อนเมฆกับคำว่าทุ่งหญ้า ข้อไหนเอ่ยที่ไม่ใช่คำในมาตราแม่กก